ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Miga Moon กาลครั้งหนึ่ง โอรสสององค์ของพระราชาได้ออกเดินทางท่องโลกเพื่อแสวงโชค แต่ไม่นานนัก พวกเขาก็หลงดำเนินชีวิตผิดพลาด พวกเขาจึงไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้อีก ต่อมา น้องชายของพวกเขาซึ่งเป็นชายร่างแคระ ไม่มีใครสนใจ ได้ออกตามหาพี่ชายทั้งสอง แต่เมื่อพบพวกเขาแล้ว พวกเขาเพียงแต่หัวเราะเยาะเย้ยเขา เมื่อคิดว่าเขาผู้ซึ่งอ่อนเยาว์และโง่เขลา พยายามออกท่องโลก ในขณะที่พวกเขาซึ่งฉลาดมากกว่า กลับไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดก็ออกร่วมเดินทางไปด้วยกัน และเดินทางมาถึงรังมด พี่ชายคนโตสองคนอยากจะถล่มมันลงมา เพื่อดูว่าพวกมดที่น่าสงสารจะตื่นกลัว วิ่งแตกตื่น และขนไข่ของมันหนีหรือเปล่า แต่น้องชายร่างแคระบอกว่า ปล่อยให้เจ้าสัตว์ที่น่าสงสารพวกนี้ มีความสุขตามประสาของมันเถอะ ฉันไม่อยากให้พวกพี่ทำให้พวกมันลำบาก ดังนั้น พวกเขาจึงเดินทางต่อไป และมาถึงทะเลสาบ ที่ซึ่งมีเป็ดมากมายกำลังว่ายน้ำอยู่ พี่ชายสองคนอยากจะจับสักตัวสองตัว แล้วย่างมัน แต่ชายแคระกล่าวว่า ปล่อยให้เจ้าสัตว์ที่น่าสงสารพวกนี้ มีความสุขตามประสาของมันเถอะ พวกพี่ไม่ควรจะฆ่ามัน ต่อมาพวกเขาเดินทางมาถึงรังผึ้ง ในต้นไม้ที่มีรูโพรง และมีน้ำผึ้งมากมาย จนมันหยดลงมาตามลำต้น พี่ชายทั้งสองก็อยากจะจุดไฟใต้ต้นไม้เพื่อฆ่าผึ้งเสีย เพื่อที่จะเก็บน้ำผึ้ง แต่ชายแคระก็ห้ามพวกเขาไว้ และกล่าวว่า ปล่อยให้แมลงที่น่ารักมีความสุขตามประสาของมันเถอะ ฉันปล่อยให้พวกพี่เผามันไม่ได้ เมื่อเดินทางกันมายาวนาน สามคนพี่น้องก็มาถึงปราสาท และขณะที่พวกเขาเดินผ่านคอกม้า พวกเขาก็เห็นม้าสวยงามยืนอยู่ที่นั่น แต่ทั้งหมดเป็นหินอ่อน และมองไปไม่เห็นว่ามีคนอยู่ พวกเขาจึงเข้าไปดูทุกห้อง จนกระทั่งมาถึงประตูที่ซึ่งมีกุญแจล็อกอยู่สามแห่ง แต่ตรงกลางของประตูนั้น มีประตูบานเล็ก ที่พวกเขาสามารถมองเข้าไปเห็นห้องถัดไปได้ ที่นั่น พวกเขาเห็นชายชราผมงอกร่างเล็ก นั่งอยู่ที่โต๊ะ และพวกเขาก็ร้องเรียกเขาครั้งหรือสองครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้ยิน อย่างไรก็ดี พวกเขาร้องเรียกเป็นครั้งที่สาม และเขาก็ลุกขึ้น และออกมาหาพวกเขา เขาไม่พูดอะไร แต่ได้พาพวกเขาไปที่โต๊ะสวยงามที่เต็มไปด้วยสิ่งของดีๆมากมาย และเมื่อพวกเขาได้ทานอาหารและดื่มแล้ว ชายชราก็พาพวกเขาไปที่ห้องนอน เช้าวันต่อมา เขามาหาพี่ชายคนโตและพาเข้าไปที่โต๊ะหินอ่อน ที่ซึ่งมีแผ่นจารึกสามแผ่น ซึ่งมีบันทึกบอกวิธีที่จะถอนคำสาปของปราสาทไว้ แผ่นจารึกแรกกล่าวว่า ในป่าใต้ผืนหญ้ามอส มีไข่มุกนับพันๆ ที่เป็นของเจ้าหญิง ต้องหาให้ครบทั้งหมด และหากไข่มุกเม็ดหนึ่งหายไป เมื่อถึงเวลาตะวันตกดิน ผู้ค้นหาผู้นั้นจะกลายเป็นหินอ่อน พี่ชายคนโตออกเดินทางและค้นหาไข่มุกทั้งวัน แต่เมื่อถึงเวลาค่ำ เขาก็ยังไม่พบไข่มุกหนึ่งร้อยเม็ดเลย ร่างของเขาจึงกลายเป็นหินดังคำในแผ่นจารึกที่กล่าวไว้ วันต่อมา พี่ชายคนรองรับมอบภารกิจ แต่เขาก็ทำได้ไม่ดีไปกว่าพี่ชายคนโต ด้วยว่าเขาพบไข่มุกเพียงแค่สองร้อยเม็ด ดังนั้นเขาจึงกลายร่างเป็นหินเช่นกัน สุดท้ายก็มาถึงคราวของชายร่างเล็ก เขาค้นหาในหญ้ามอส แต่ไข่มุกหายากและงานก็น่าเหนื่อยหน่าย เขาจึงนั่งลงบนก้อนหินและร้องไห้ ขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่น ราชามดได้มาช่วยเหลือเขา พร้อมกับมดห้าพันตัว และก็ใช้เวลาไม่นานนัก พวกมันก็ค้นหาไข่มุกทั้งหมด แล้วเอามากองไว้ให้เขา แผ่นจารึกที่สองกล่าวว่า ต้องนำกุญแจห้องนอนของเจ้าหญิงขึ้นมาจากทะเลสาบ และขณะที่หนุ่มร่างแคระมาถึงริมทะเลสาบ เขาก็เห็นเป็ดสองตัว ซึ่งเขาได้ช่วยเหลือชีวิตมันเอาไว้ กำลังว่ายวนไปมา และพวกมันก็ดำลงไป ไม่นานก็นำกุญแจขึ้นมาจากก้นทะเลสาบ ภารกิจที่สามเป็นภารกิจที่ยากที่สุด คือต้องเลือกธิดาของกษัตริย์องค์หนึ่ง ที่เยาว์วัยที่สุดและดีที่สุดในบรรดาธิดาสามพระองค์ พวกนางทั้งหมดต่างมีสิริโฉมงดงามและดูเหมือนกันมาก แต่เขาได้รับคำบอกเล่าว่าธิดาองค์โตได้เสวยน้ำตาลชิ้นหนึ่ง และองค์ต่อมาเสวยน้ำเชื่อม องค์สุดท้ายเสวยน้ำผึ้งหนึ่งช้อน ดังนั้นเขาต้องเดาว่าองค์ใดที่เสวยน้ำผึ้ง ต่อจากนั้น ราชินีผึ้ง ผู้ซึ่งชายแคระได้ช่วยชีวิตไว้ไม่ให้ถูกไฟไหม้ก็มาหา และนางได้ลองชิมริมฝีปากของเจ้าหญิงทั้งสาม แต่สุดท้ายนางก็เกาะอยู่ริมฝีปากขององค์ที่เสวยน้ำผึ้ง และเจ้าชายแคระจึงรู้ว่าองค์ใดเป็นองค์สุดท้อง ดังนั้นคำสาปจึงถูกถอน และทุกคนที่กลายร่างเป็นหินก็ตื่นขึ้น และกลับคืนสู่ร่างปกติ เจ้าชายแคระได้แต่งงานกับเจ้าหญิงที่อ่อนเยาว์ที่สุด ดีที่สุด และได้เป็นกษัตริย์สืบทอดหลังจากที่พระบิดาของนางสวรรคต และพี่ชายสองคนของเขาก็ได้แต่งงานกับพี่สาวขององค์หญิงอีกสองพระองค์